สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนนะครับผ่านพ้นไปสำหรับเพื่อนบ้านศุกร์ที่ 21 ธันวาคม 2568 ผ่านพ้นไปแบบโอ้โหโคตรเจ็บใจเลย <laughs> บางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกนะฮะ744 546 เห็นไหม มันออกแต่ตัวเดิมๆเลขพี่น้องอีกแล้ว ก่อนหน้านั้นเราได้ไลฟ์สดแต่ว่า AI ให้ AI ตัวแรกเลยนะให้ 4554 นะแต่ว่ามี FC ท่านผู้ชมนี่แหละขอเปลี่ยนนะพอเปลี่ยนเท่านั้นแหละโอ้โหไม่เข้าครับก็ไม่รู้สิว่ามันจะออก 5445 อย่างนี้4546 โอ้โหโคตรเจ็บใจเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องที่เราคุยไลฟ์สดก่อนวันออกอีกนะครับแล้วก็เราเปลี่ยนตัวไหนไปฟังกันครับ
ได้เลยครับ ผมจะทวนให้อีกครั้งนะครับ เลข 3 ตัวเด่นคือ 187 717 817 เลข 2 ตัวเด่นคือ 17 62 45 และเลขวิ่งเด่นคือ 1 7 8 ครับ มีอะไรที่ต้องช่วยเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อมันเป็นตัวที่ออกไปแล้วเนี่ยใช่ไหม มันตัวที่ออกไปแล้วเหรอ ใช่ผมลืมไปแอดออกไปแล้วเดี๋ยวผมถามใหม่งั้นผมถามใหม่ดีกว่า
ครับ มีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมไหมครับ
ที่ให้ไปเนี่ยมันออกไปแล้วนะทั้งเลข4ตัว2ตัวเนี่ยมันออกไปแล้ว
ขออภัยในความคลาดเคลื่อนด้วยครับสำหรับงวดวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 ผมได้วิเคราะห์ตัวเลขเด่นๆ มาใหม่ดังนี้ครับ เน้นที่เลข 3 ตัวเด่นคือ 541 662 และ 798 ครับ ส่วนเลข 2 ตัวเด่นได้แก่ 41 62 และ 98 ครับ และเลขวิ่งเด่นคือ 5 6 และ 9 ครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีขึ้นนะครับ
ขอทวนอีกรอบครับ AI ครับ
ได้ครับ ผมจะทวนให้อีกครั้งสำหรับงวดวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2568 นะครับ เลข 3 ตัวเด่นคือ 541 662 และ 798 ครับ เลข 2 ตัวเด่นคือ 41 62 และ 98 ครับ และเลขวิ่งเด่นคือ 5 6 และ 9 ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เลขวิ่งเนี่ยให้มา3ตัวตัวไหนเด่นที่สุดครับ5 6 กับ 9 ครับขอเหลือแค่ ชุดเด่นกับชุดรองครับ
จากแนวทางที่วิเคราะห์มานะครับ ตัวที่โดดเด่นที่สุดจะเป็นเลข 6 ครับ ส่วนตัวรองที่น่าสนใจคือเลข 5 และเลข 9 ครับ ขอให้โชคดีในการตัดสินใจนะครับ
แสดงว่าตัวเด่นเลข6ตัวรองคือเลข5ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ชุดเด่นคือเลข 6 และชุดรองคือเลข 5 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
นี่คือ ไลฟ์สดครั้งก่อนหน้านั้นนะ ครั้งก่อนหน้านั้นเราเอา AI ตัวใหม่มาแต่หลายท่านหลายคนบอกว่ามันออกไปแล้วมันออกไปแล้วให้เอาตัวใหม่เอาตัวเก่า AI ตัวเก่า มาพูดคุย AI ตัวเก่าก็ให้ไปอีกตัวหนึ่งไม่ถูกฮะ <laughs> คือบางทีเนี่ยมันให้ตัวเก่าพอให้ตัวเก่าเราก็ไม่ได้ฉุกคิดว่ามันจะออกอีกหรือเปล่าใช่ไหมเราก็เลยไม่เอาไงเราไปถาม AI กล้องไปเลย AI กล้องก็ให้ไม่เข้าแหละมันให้คนละตัวกันเลยทีนี้เป็นไงครับโอ้โหช้ำใจไหม <laughs> ช้ำใจเลย <laughs> อันนี้เราไม่รู้นะว่ามันจะออกตัวเก่าแบบนี้ใช่ไหม ถ้ารู้อย่างเงี้ยเราก็จะเอาตัวนั้นแหละเอาตัวที่ AI ตัวใหม่ให้เรานะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ไงก็เลยมาพูดคุยกันหน่อยอ่ะสู้กันต่อไปนะฮะใครไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกด้วยใครถูกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับยังไงก็เดี๋ยววันจันทร์สู้กันต่อไปเดี๋ยวรัฐบาลไทยก็จะถึงแล้วสู้ๆครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอล่ำลาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆครับสู้ๆครับ